ถ้าคุณอยากจะสร้างคุณภาพเสียงแบบ Hi-Res ในรถแต่วิทยุเดิมไม่ตอบโจทย์นะครับ นี่คือชุดเครื่องเสียงที่เราเล่น Hi-Res ตรงจากสมาร์ทโฟนนะครับ และเข้าสู่ DSP Amp เป็นเซตเครื่องเสียงตรงนี้ใน Raptor คันนี้ครับ สวัสดีครับ ผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรดคุณภาพเสียงใน Raptor คันนี้ด้วยชุดเครื่องเสียงด้านหน้า เห็นน้อยชิ้นแบบนี้นะ แต่เป็นตัว High End แบบเน้นคุณภาพ ติดตั้งตำแหน่งเดิมงานซ่อนง่ายๆ DSP Amp แบบ Hi-Res มีลำโพงแบบ Hi-Res มี Sub Box นะครับ และคันนี้แดมทั้งคันเพื่อสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่ดีมากกว่าเดิม การตั้งผมพาชมครับ การเล่น Hi-Res แบบสมบูรณ์แบบนะครับ ไม่ได้หมายความว่าการมีแอมป์ลำโพงที่รองรับ Hi-Res แล้วคุณจะได้เสียงแบบ Hi-Res นะจริงๆ อันนี้เป็นความเข้าใจที่หลายคนผิดหรือว่าคลาดเคลื่อนนะครับ คือการมี DSP Amp แล้วเล่นผ่านวิทยุเดิมเนี่ยไม่มีทางนะครับ วิทยุเดิมเนี่ยมันเหมือนกับเอาสัญญาณเป็น Hi-Res ผมเล่น Tidal อย่างเงี้ยตรงเข้าไปด้วยบลูทูธหรืออะไรก็แต่เนี่ยมันก็ผ่านดิจิตอลถูกแปลเป็นอนาล็อกไปแล้ว ฉะนั้นมันสูญเสียความเป็น Hi-Res ไปแล้ว แล้ววิ่งไปหาแอมป์ที่เป็น Hi-Res มันก็ไม่มีความเป็น Hi-Res เพราะมันก็หายไปแล้วถูกไหมครับคอนเซ็ปต์มันเป็นประมาณนั้น ซึ่งหลายๆคนเข้าใจผิด ทีนี้การเล่น Hi-Res แบบสมบูรณ์แบบคือสมาร์ทโฟนอันนี้คอนเซ็ปต์ของคันนี้นะครับคือสมาร์ทโฟนเราต่อด้วย USB Audio แบบนี้นะครับอันนี้คือเป็นการต่อตรงไปที่ DSP Amp ไม่ได้ผ่านรถยนต์อ่ะนี่ผมเปิด เอฟ เอ็ม ไว้นะ นี่ เอฟ เอ็ม นะ ทีนี้ผมจะเล่นแบบ Tidal นะแล้วกดเลย
And so I beg you, let it be me.
อ่าปุ๊บหยุด
Don't take the
อ่า เอฟ เอ็ม เหมือนเดิมสักครู่นะครับอ่าอันนี้นะครับก็คือเราจะได้คุณภาพเสียงแบบ Hi-Res เต็มๆเดี๋ยวผมไล่ฟังว่าแต่ละตัวติดตั้งไงครับเรื่องการติดตั้งนะครับคันนี้ต้องใช้คอนเซปต์แบบว่าโอเคผอบอหรือเมียไม่รู้ <laughs> ถ้าไม่เปิดดังๆนะเพราะว่าเราติดตั้งซ่อนตำแหน่งเดิมทั้งหมดเลยคือลำโพงเข้าเบ้าเดิมหน้าหลังตัว sub นะครับ sub box กับแอมเนี่ยไว้ด้านหลังเบาะหลังพับทุกอย่างดูเหมือนเดิมแต่เสียงแตกต่างไปก็คือหัวใจของคันนี้คือ DSP Amp ของ Alpine รุ่น PXE-C แปดสิบ แปดสิบแปด ตัวนี้ครับเป็นแอมแบบแปด Channel เป็น Hi-Res แต่ต้องเล่นเป็น USB Audio เข้าไปนะหรือ Bluetooth ก็ได้นะครับและมี controller ด้านหน้า ทีนี้เราขับลำโพงคู่หน้าแบบ Active นะครับด้วย Voce ทู รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวเป็นหัด เอส สอง นะครับเป็นลำโพง Hi-Res เหมือนกัน แล้วตัวดอกแหลมเป็นแบบ Soft Dome นะครับ สี่หมื่น กิโลเฮิรตซ์ทำได้แบบไม่บาดหู เราขับ Active หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่อิสระเลยครับ เพราะเราจะปรับจูนใหม่นะครับ คู่หลังใช้รุ่นเล็กของ Audison นะครับแค่สร้างบรรยากาศคลอๆพอนะครับแอมด้านหลังนะครับ sub เป็นของ Focal ตัว iSub Active นะครับคือไม่เน้นแบบไม่เน้นเบสใหญ่เน้นเบสนุ่มๆ ฟังสบายๆสไตล์แบบ High End นะครับพอเสร็จมาปุ๊บนะครับก็เข้าสู่การปรับเสียง แต่ว่าเครื่องเสียงดีๆแบบนี้นะ ถ้าเราไม่ทำบรรยากาศให้รถมันเงียบหรือฟังดีขึ้น หรือลดเสียงรอบข้างให้เบาลงครับเสียงมันก็โดนกวนด้วยคันนี้ก็เลยทำการแดมทั้งคันด้วยเกรด High End ของ STP นะครับที่เรียกว่าทั้งคันเลยนะครับเป็นรุ่น Black Silver นะครับและคราวนี้ในด้านบนเนี่ยลูกค้าบอกว่าเออมันร้อนทีมันร้อนไม่ไหว แผ่นแดมจริงๆมันช่วยระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้ลูกค้าอยากให้มีแผ่น sub เสริมเพิ่มเข้าไป เราเลยเลือกเป็นตัว Biplast Wave Diamond ตัวนี้มันลดเสียงด้วยนะ และลดอุณหภูมิเยอะมากๆ เพราะมันหนาประมาณสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ พอเสร็จปุ๊บประกอบทุกอย่างเข้าที่คันนี้ feeling ของรถก็จะเปลี่ยนไปครับ ในส่วนของการใช้ mem ครับ เราก็เลยแบบบอกว่าเราแบ่งเป็น สอง อันก็คือมี mem ที่เป็นของ โอ อี เอ็ม แล้วกันนะครับ แล้วก็มี mem ของตัว USB ให้เลือกนะครับ ก็คือกดเลือกได้ มันจะได้เป็นการ adjust เสียงที่เป็นสมดุลในแบบของเขานะครับ ทีนี้ก็จะเลือกใช้งานได้อย่างกรณีนี้ผมจะเปิดเป็น USB Audio ให้ฟังก่อนนะครับอลองดูอย่างนี้ปุ๊บ เปิดคอขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น memory ที่เราสามารถแยก อันนี้ผมขอ sync กัน sync กันจะได้กดง่ายๆ ก็คือเราสามารถที่จะปรับความดังเบาของคำว่า Active หมายความว่าคู่หน้าครับ เดี๋ยวผมลองเปิดนี่ปุ๊บเนี่ยคู่หน้านะครับ จะเป็นแบบนี้ คู่หลังมีความถี่หนึ่งนะครับ มันจะแบ่งได้ ข้อดีของมันคือมันทำให้เราสามารถสมดุลความดังเบาของเสียงได้ได้ดีกว่านะครับ แล้วก็แรงขับมันทำงานอิสระ อันนี้คู่หลังพื้นฐานทั่วไปนะครับ แล้วก็ซับวูเฟอร์ทั้งหมดนี้เราก็ทำการปรับเสียงเสร็จ อี คิว มี cross เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ time alignment อันนี้คือถามว่าทำไปเพื่ออะไรก็คือ โดยปกติถ้าเราเรานั่งขวาครับ เสียงจะดังขวาเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดเราปรับเป็นแบบ time alignment เนี่ย มันก็เหมือนเรานั่งตรงกลางครับ แต่ว่านั่งตรงนี้ได้ center อยู่ด้านหน้าเลยมิติเสียงเวทีมันก็จะฟังได้เหมือนสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือหลักการการใช้งานครับ บันทึกเสียงผ่านไมค์นี้นะครับ แล้วก็เป็นการเล่นแบบ Hi-Res Audio ตรงไปเลยนะ ลองฟังดูครับ
I bless the day I found you. I want to stay around you. And so I beg you, let it be me. Don't take this heaven from one. If you must cling to someone, now and forever, let it be me. Each time we meet love, I find complete love. Without your sweet love, what would life be?
นี่คือรูปแบบการเล่น Hi-Res แบบสมบูรณ์แบบและถูกต้องเต็มคุณภาพนะครับ ฉะนั้นใครอยากจะได้เสียง Hi-Res จริง ๆ แล้วเนี่ย การมีแค่แอมป์หรือลำโพงเนี่ยมันยังไม่ครบหรือไม่ตอบโจทย์ หรือไม่ถูกต้องการเล่น Hi-Res คุณต้องเลือกวิธีการ Input หรือเล่นซอสให้ถูกต้องด้วยจริงๆการเล่น Hi-Res บนรถมีหลายรูปแบบครับ บางคนใช้ D A C บ้างบางคนใช้แล้วแต่ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนวิทยุ ก็เลยใช้ DSP Amp ตัวนี้ แล้วก็เล่น Hi-Res ตรงจากตัวสมาร์ทโฟนตรงเข้าไปเลย ฉะนั้นเกิดใครเป็นคนเล่น Hi-Res เน้นคุณภาพเสียงนะครับ อยากได้ของที่ตรงสเปค หรือจัดชุดเครื่องเสียงแบบถูกต้อง ตามคอนเซ็ปต์ทุกอย่างเนี่ยแนะนำให้มาหาเราครับที่ Humming เพราะเรามีความชำนาญด้านคุณภาพเสียง การติดตั้งและเทคโนโลยีเครื่องเสียงแบบครบทุกด้านแน่นอนครับ ร้านอยู่ที่ถนนชนีครับใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตร ฝากกดไลค์กดแชร์กดกริ่งกด Subscribe สวัสดีครับ